ฝั่งนี้ก็เป็นลานธรรมนะครับ ลานธรรม อยู่บนเขานะครับลานธรรมอยู่บนเขา อยู่บนเขาครับลานธรรมนี่ก็พลายบุญรอดนะครับ พลายบุญรอด พลายบุญรอดครับนู้นลานธรรมครับลานธรรม ก็พลายบุญรอดนะครับก็ มาเฮด้วยเหมือนกันครับวันนี้ ลานธรรมนะครับ นี่ก็เสา เนี่ยครับ อู้สูงครับเสา สูงครับ เขาเรียกเสาอะไรไม่รู้ลืมแล้วครับเนี่ย ลืม อ๋อก็มีนกยูงด้วยนะครับ วัด